ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Way of the Qilin นะคะทุกคน เริ่มเลย วันนี้ลอเรนพกทุนมา 2,100 นะ เริ่มที่ bet 50 แล้วก็กด auto play 1,000 ครั้งเหมือนเดิมเลยนะทุกคน วันนี้ลอเรนเล่นอยู่ที่ megagame 65 นะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามลอเรนหรือว่าอยากเล่นที่เดียวกับลอเรนเลย สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปว่า megagame ตามด้วยเลข65 ก็ได้เด้อ โอ้โห ไหลอยู่นะ ขี้หูอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อไปดูช่วงเวลาการแตกแบบลอเรนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกันนะทุกคนดูดีๆนะมันมี2ลิงก์นะ ลิงก์หนึ่งลิงก์เล่นอีกลิงก์หนึ่งลิงก์เข้ากลุ่มนะ มี2ลิงก์ อ่านดีๆนะจ๊ะ มีแมวเป็นพยานนะ เฮ้ย สวย โอ้โห เอมาเหอะ เอช่องแรก เอ เฮ้ย ไม่มาวะ เอไม่มา เพิ่ม bet เลยนะทุกคน แตกมา อุ้ย ยังไหลอยู่นะ พกมา 2,100 ตอนนี้แตกมาแล้ว 3,850 เริ่ม bet 100เลย โอ้โห กิเลนเวลามันไหลแล้วมันไหลสวยมากเลยอยากจะบอก สวยแบบสวยระเบิด สวยกระจาย สวยมาก สวยไม่ไหว ถึงไม่มีคูณนอกก็แตกได้อย่างเงี้ย งงนะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูลอเรนเป็นครั้งแรกนะ ลอเรนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลอเรนด้วยนะคะทุกคน หรือว่าใครที่ อยากอะไรวะเนี้ย อยากคอมเมนต์คุยกับลอเรนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะทุกคน ลอเรนตอบทุกคอมเมนต์นะ อะไรเนี้ย แมวเหงาเหรอทุกคน ติดสัตว์เหรอ หรือดูอกหัก หรือดูติดสัตว์ ไปทั่ว โอ้โห ขึ้นมา 4,000 ละ อุ้ย 10 โอ้โห ลุ้น10นะทุกคน ถุงทองก็ได้ แต่10มาน่าจะสวยกว่านะ ไม่ได้ทั้งนั้น ขึ้นมา 4,800 ละ เหลือจะเชื่อ ยังไหลอยู่นะทุกคน ก็ใครนะคะที่อยากให้ลอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวลอเรนจะเล่นให้ดูนะ ทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแต่ว่า ขอทุนไม่เกิน 5,000 นะ อะไรวะเนี่ย ร้องสะบัดเลย โห โห มีตัวเชื่อมไหมเนี่ย เออ ยังมีนะ ตัวแพงด้วย โอ้10สวยมาก ไหลถุงเงินต่อทุกคนสวย อุ้ยผักกาด โอ้โห ผักกาด ขอผักกาด โอ้โห ผักกาดไม่มาว่ะ 1,500แตกนอก เบ็ดร้อยทุกคน คือมันมีโอกาสแตกนอกแล้วก็แตกในอะเนาะ ก็ เบ็ดร้อยอะ เออ แพงนะ แพงจริง <laughs> เบ็ดร้อย เบ็ดสูงมาก ตอนนี้ขึ้นมา 5,000 ละ เมื่อกี้ขึ้นไป 6,000 ตอนนี้ลงมาละ มาละที่มันขมๆอะ มาอีก คิวมา เอมา เอมา นึกว่าจะต่อ สวย ถุงทอง เออ เอ สวย อุ้ย เห็นปะทุกคนถ้าจังหวะไหลแบบ ถ้าเกมมันมีคูณอะ ก็คงรวยแล้วตอนเนี้ย โอ้โห นี่หรือบางกอก อะไรเนี่ย โอ้โห นี่หรือกิเลน สวย โอ้ อุ้ย อู้ ถุงทอง ถุงเงิน ไม่ใช่ถุงทอง พูดผิด เออ แต่มันก็เป็นสีทองนะ เรียกว่าถุงทองก็ได้ โอ้โห 3,300 อุ้ย จะขึ้นหมื่นแล้วทุกคน เพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า ซื้อฟรีเกม ไม้นี้จะขาดทุนไหม อุ้ยดียังมีคูณ มีคูณ1ก็ยังดี โอ้ 13 หมุนคูณ2นะ สวย คูณ7ละ โอ้โห บวกเพิ่มอีก1รอบ สวยมาก แค่หมุนแรกก็ตัวคูณเพิ่มมายันคูณ9 สวยจัด คูณ3คูณ5คูณ7คูณ9อู้ไหล4ไหลเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> ทุกคนจะเข้าใจที่เราเรียนพูดเปล่าวะ อากาศมาไหม โอ้โหบวกเพิ่มอีกรอบนึง วืดละ มาหน่อย 2,400สวย สวยงาม โอ้โห อีก6หมุนขอหน่อยคูณ21แล้วเนี่ย คูณมาอย่างไกลอะทุกคน คือจังหวะเนี้ยคือรอช็อตโหดอะ แต่ประเด็นคือเงียบกริบเลยตอนนี้ ซื้อไป 7,500 ขาดทุนไหมเนี่ยไม้เนี่ย เบิร์ดไหมทุกคน เบิร์ดละ โอ้ย สวย โอ้โห หมุนสุดท้าย โอ้โห เคช่วยชีวิตด้วยทุกคน แต่ก็ขาดทุน200นะไม้ ต้องดีใจไหมเนี่ย ไป เพิ่มเบ็ดเลยแล้วกัน ขอให้เข้าฟรีเกมเบ็ด150จริงเถิด เมื่อกี้ลุ้นผักกาดแต่วายไปแล้วไม่ลุ้นต่อละ ทุกคนถือว่ามันก็ โอเคอยู่นะกากิเลนวันเนี้ย ได้อยู่นะ ไม่น่าเกลียด หมายถึงว่ามันก็ไหลอยู่อะ อุ้ยลุ้นเข้าฟรีเกม เข้าฟรีเกมเลยดิ ไม่เข้า What the fuck คือ แต่ไหลอยู่นะ โอ้โห ตัวแพงมา แต่มีตัวเชื่อมเลย ไหลคิวนะ ไหลต่อไหม ยังไหลว่ะ ก็ สำหรับเกมละครสัตว์เดี๋ยวรอเรนจะเล่นให้ดูนะคือรอเรนเล่นแล้วมันไม่แตกอะ เพราะว่ามันไม่มีในตาราง Golden Time ไงเดี๋ยวรอมีในตาราง Golden Time แล้วจะเล่นให้ดูแล้วกันนะ คือลองเล่นแล้วมันไม่แตกเลยอะพอมันขึ้นมาแบบ 7-8 พันอย่างเงี้ย แล้วพอเพิ่ม bet ปุ๊บหมดเลย หมดเลยอะอุ้ยสวย อุ้ย 3,300 โอ้แตกเนาะ สวยจัดทุกคน เลิกเลย เลิกละ โอ้โหไหลต่อวะ อุ้ยไหลอีกปะ อุ้ย อุ้ย เอ้า กดหยุดปุ๊บไหลปั๊บสวยจัดหรือจะเล่นต่อไม่เอาดีกว่าทุกคนเลิกดีกว่านะพกมา 2,100แตกอยู่ที่ 13,000 นะเลิกแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้รอเรนพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับรอเรนด้วยนะ วันนี้รอเรนพกมา 2,100 แตกไป 13,000 กำไรประมาณ 10,000 นะ ก็ใครที่อยากเล่นตามนะคะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยแล้วก็ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปว่า megagame ตามด้วยเลข65ก็ได้นะ สำหรับวันนี้เราเล่นไปแล้วดีกว่าค่ะทุกคนไว้เจอกันเกมหน้านะไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม